ส่วนมากจะมีแต่สวที่ผู้ดูแลบ้านตัวเองอยู่จริงๆแหละครับสูญเสียไปนะครับ
ฟังมันเสียนี่หรอก
อืม อันแต่ก่อนหน้านี้บ่ทันใส่ลูกกรงแม่นบ่ครับอ๋อครับ
บ่
เราถือคักและตนเรา
กลางกลางเว็นหรือกลางคืนครับ
กลางคืน
อยากให้จับผู้ร้ายได้แหล้วหัวหน้า
ครับ ครับแต่ตอนนี้เป็นจั่งใดครับสภาพในหมู่บ้านตอนนี้นี่อยู่กัน
อยู่กันแบบผวาเลยแหม่
แม่นบ่ครับ
บ่นอนเลยล่ะยามคืนน่ะ
ขนาดซุมผู้ชาย
ซุมผู้ชายก็อยากขึ้นเทิง
คน
ก็ย้านเพราะว่ามันเอายาใส่เนาะก็
เรือนเทิงบ้าน เพราะ
คน
เลย
ว่ามันเอา
มันได้นั่นก็เอาคืนเดียวกันนั่น
นั่นเฮียนต่อกันเฮียนคู่
ร้านค้าหลัง ฝากกำแพง
นอนเอาไว้ข้างเพิ่นก็แจ้งความคือกัน
เขาก็นอนคือกัน
เรือนหลังนั้นอยู่เทิงเรือน
เพิ่นก็รอแต่ซุมนี้เด้เดี๋ยวนี้
เทิง
คือบ้านหลังด้านหลังยายนี่มันเป็นร้านค้าหรือเป็นหยัง
ร้านค้าคือกัน
ก็ถูก
มื้อ
ลักษณะ
มื้อ
เดียวกัน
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 คืน
จ้า
นั่นล่ะ
เดียวกัน
ถูกคืนเดียวกันแม่นบ่ครับ
คืนเดียวกันเลย
นอนนำกันคือกันนี่นอนในห้องคือกัน
ขึ้นวันที่
เพิ่น
27 กุมภาพันธ์นี่บ่
กำลังสิไปอัน
จ้ามื้อเดียวกันเลย
อ๋อคืนเดียวกันเนาะ
อืมครับระหว่างบ้านหลังพู้นกับหลังพี่นี่คนร้ายเข้าหลังใดก่อนครับ
หลายที่
บ่ก็บ่ฮู้คือกัน
ก็บ่ฮู้ว่ามันเข้าหลัง
ก็บ่รู้คือกัน
เขา
ใด
แต่ว่าหลังโดนขึ้นก็ว่าโดนคือกัน
ก็ตื่นขึ้นมาเขาก็จั่งเห็นเมียเที่ยเดียวตี
โดน
4เลย
อ๋อมารู้ตัวว่า
มารู้ตัวลุกขึ้นมาตี
มาหากระเป๋า
4บัดนี้มาหากระเป๋ามันบ่เห็น
ครับของที่หายไปทรัพย์สินมีหยังแหน่ครับที่ว่าหายไป
ก็เงินยายเงินสดยายในกระเป๋านี่อัน
ครับ
9,500บัดนี้ก็ทอง3 สลึง
ครับ
นี่
บัตร ATM
บัตร ATM อีก2บัตร2ใบก็ของตากับของยายนั่นล่ะ
ครับบัดนี้เอาเขาเอาบัตร ATM ไปนี่เขาเอาของไผไปกดครับ
ไปกด
เขาเอาของยาย
เขาเอาของยายเอาของยายนี่ล่ะไปกด
ของยายไปกด กดออกไปเป็นเงินเท่าใดครับที่เขากดไป
21,000
21,000เนาะ
จ้า
มีการไปกดเงินอยู่ไสตู้ใดแบบใดเพิ่นได้บอกบ่
ไปมันเป็นใบอันธนาคารธ.ก.ส.แม่นบ่
ครับ
บัดนี้ไปอันให้เขาตรวจเบิ่งให้เขาเลยว่ามันไปกดเอาอยู่อันออมสิน
ธนาคารออมสินสาขาใดครับยาย
บ่รู้จักสาขาเขาก็บ่บอก
บ่รู้